ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีความคืบหน้ากรณีน้องขุนเดชธรรมยาที่มีอาการผิดปกติที่ดวงตาแถมครอบครัวยังมีฐานะยากจนอาศัยอยู่ในบ้านที่ผุพังล่าสุดมีหน่วยงานและผู้ใจบุญจำนวนมากเข้ามาช่วยเหลือน้องขุนเดชซ่อมแซมบ้านรวมทั้งบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องใช้ให้กับครอบครัว หลังจากศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงรายได้นำเสนอเรื่องราวของน้องขุนเดชธรรมยาอายุ3 ขวบกว่าที่ผิดปกติที่ดวงตาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่มีฐานะยากจนที่บ้านเลขที่ 66 หมู่ 16 บ้านห้วยแสนสุข ตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง โดยคุณวีรพันธ์ลำโพงเหนือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้ลงพื้นที่สำรวจพบว่าบ้านของน้องขุนเดชมีสภาพชำรุดผุพัง จึงจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมตัวบ้าน สร้างห้องน้ำใหม่ รวมทั้งปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดตา มีคุณสมบูรณ์กาคำผู้ใหญ่บ้าน พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้าน และเพื่อนบ้านใกล้เคียง มาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ นอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่นอน หมอนผ้าห่มชุดใหม่ และข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนอาการผิดปกติทางดวงตา คุณรุ่งทิพย์คุณแม่ของน้องขุนเดชเล่าว่า น้องจะอาเจียนบ่อยและบ่นเจ็บตา จึงตัดสินใจพาน้องขุนเดชไปโรงพยาบาล เมื่อทำการเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเป็นมะเร็งในดวงตา จึงรีบทำการผ่าตัดดวงตาออก ด้านคุณสง่ากล้านรงค์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเจริญเมือง แนะนำว่าน้องต้องทำการล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวัน และต้องรักษาความสะอาดบ้าน เสื้อผ้า สิ่งแวดล้อม เพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อแผลจะได้หายเร็วขึ้น ทั้งนี้ทีมงานศูนย์ได้ไปเยี่ยมน้องขุนเดชที่โรงพยาบาลพร้อมมอบเงินจำนวน 1,000 บาท ที่คุณวันชัย คุณอาจารี และน้องธนันธนธรรมทิศผู้ใจบุญได้ร่วมบริจาค รวมทั้งทีมงานได้ขับรถพาตัวน้องมาส่งที่บ้าน ซึ่งมีทั้งญาติพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมืองนำโดยคุณวีรพันธ์พร้อมเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย มารอต้อนรับท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ขณะที่ผู้ใจบุญยังคงทยอยนำสิ่งของมามอบให้อย่างต่อเนื่อง สร้างกำลังใจและความอบอุ่นให้กับครอบครัวน้องขุนเดชเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณพ่อและคุณแม่ได้กล่าวขอบคุณทุกน้ำใจที่ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี
คงจะมีในหมู่บ้านก็ พยายามช่วยเหลือดูแลกันอยู่นะครับ ในส่วนของนายกนี่ก็มี วัสดุที่มาก่อสร้างเนี่ยนะครับก็จะมีเกี่ยวกับหมู่เครื่องห่มอย่างเนี้ยเครื่องนุ่งห่มก็อย่างเนี้ย
สิ่งของอุปโภคบริโภคทั้งหลาย
สิ่งของครับก็มีมาอยู่ทั้งครอบครัวเนี่ยต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับมันจะว่าให้เราให้ช่วยหมดใจนะครับมันต้องกระตุ้นเรื่องการทำงานด้วยนะครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน ได้ร่วมดูแลประสานการช่วยเหลือ โดยทุกเหตุทุกเรื่องราวสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 1677